จริงแล้วกาดหลวงเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบเดินซื้อของนะมันมีของกินอยู่เป็นตำนานนี่มีร้านอะไรอร่อยบ้างไม่มีเหรอคะ
อืม บ่มีปะกัดต้องอันปิ๊กแล้วหน่อสวัสดีเจ้า
ป้าบอกบ่มีเจ้าบ่มี
รับพามานี่ทำไม
ร้อน
เป็นไรเป็นไร
โอ้
ออกรายการไปเลยเออ
แม่ก็คือไม่รู้จริงเนี่ยแม่ไม่รู้จริงด่าแม่ออกกล้องเลย สวัสดีเจ้าต้องพูดสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เออวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่
กาดหลวงเจ้า
มาทำไมคะมาทำไมเจ้าพอเราจะกลับบ้านเนี่ยเราก็ทำข้อมูลมากรุบกริบว่าคือทุกคนอะรู้จักเชื่อว่าทุกคนรู้จักเพราะว่ากาดหลวงอะดังมากเพราะอะไรถึงดังรู้ไหมเพราะ
อืม เพราะมันไม่เบา ไม่ใช่
มุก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 มึงนั่งมากก็คือไปทำเหมือนแบบว่าไป research ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วกาดหลวงเนี่ยมันไม่ได้แค่แบบเดินซื้อของนะมันมีของกินอยู่แล้วมีบางร้านที่แบบเขาเปิดมาแล้วเขาเป็นตำนาน
อืม อ่า อ๋อ
เออคือเขาเปิดเกิดเปิดมาหลายปีแล้วแบบว่าเราเป็นคนยุคใหม่เราก็ไม่ได้ค่อยรู้ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นตำนานบ้างแต่วันเนี้ยมึงใส่รองเท้าเหมือนกูทำไมก่อน
โอ้ อ้าวรองเท้าเหมือนกัน
ใส่ทำไมก่อนใส่รองเท้าเหมือนกันทำไมก่อน
เอาก็สวยอ่ะเออ
เออรองเท้าสวยซื้อได้ที่ร้านลีน่าอินเดียสไตล์ <laughs> คือฉันน่ะทำการบ้านมาแบบเดี๋ยวคนดูจะหาว่าแบบว่าพี่สาก็รีวิวร้านที่เขาดังอยู่แล้วทำไมคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยฉันก็เลยเหมือนแบบจะเดินแล้วก็ใช้ sense ในการแบบเฮ้ยร้านนี้น่าจะอร่อยก็ชิม
โอเค
พาทัวร์กินร้านในตำนานในกาดหลวง
โอเค
เออไปเริ่ม
ไปกัน
หาคุณป้าหนึ่งที่ขายตรงนี้นี่ไก่เจ้าไก่ตีนเจ้าตีนอะไม่มาแล้วเหรอคะคุณป้า เขาเลิกขายไปนานยังคะ สองปีแล้วอุ้ยคุณป้าเขาจะอยู่ตรงเนี้ยนี่มีร้านอะไรอร่อยบ้างมีแนะนำบอก ไม่มีเหรอคะ
บ่มีปะกัดต้องอันปิ๊กแล้วหน่อสวัสดีเจ้า
ป้าบอกบ่มีเจ้าบ่มี
ไม่ชอบ ชอบ
อ๋อป้าไม่รู้ขอบคุณนะเจ้า เนี่ยช่วงเวลาเนี้ยที่เรามาคือช่วงเวลาห้าโมงซึ่งตอนนี้กำลังจะตั้งปะ
อ่ากระดาษตลาดกำลังจะตั้งกำลังจะตั้งข้อมูลมาแล้วนะขนาดหาข้อมูลมาแล้ว
หรือกำลังจะปิดวะ อากาศ อากาศในวันนี้ร้อนที่อ่ะ หรือเราจะเดินทัวร์ในตลาดไหม
ไม่ได้เอาแมสมาแต่ลองไปดูก็ได้
เพราะว่าจริงๆอ่ะจริงๆของกินอ่ะเขาจะขายในตลาดซะส่วนใหญ่ แล้วในข้อมูลอ่ะในนั้นอ่ะก็จะมีของกินอยู่ในตลาดด้วย
อ่ะไป เอ้ยลูกชิ้นปลาอินทรีนึ่งถึงยำ
เรามาช็อป อ๋อนี่ไงคือตลาดอะอยู่ตรงนี้
นี่แล้วนี่
แล้วที่ฉันหาข้อมูลมา คือในตลาดอะของเยอะมาก ของหวานที่เป็นเจ้าเด็ดก็คือเจ๊แววขนมหวานกะทิหม้อ
นี่ค่ะ
เจ๊แววอยู่ไหนคะ
เจ๊แววเหรอครับ
ค่ะ คนอื่น
เจ๊แววขนมหวานนะคะ
เจ๊แววขนมหวาน
ใช่
มันจะมีร้านป้าแมวตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็ปิดหมดแล้วครับ
เจ๊แววหน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้ป้าแมวครับ
อ้าวป้าแมว เขียนป้าแวว
ป้าแมว
ป้าแมว
แต่จริงๆแล้วเขาชื่อป้าแมวนี่
ป้าแมวหยุดวันอาทิตย์เด้อ
ใครมาที่เชียงใหม่นะคะก็มาซื้อแคบหมูร้านพี่ได้หนึ่งแถมหนึ่งสิบแถมสิบร้อยแถมร้อย
ใช่ ใช่
เธอมาเดินกาดหลวงบ่อยไหม
เออไม่บ่อยแต่ว่าจะมาทุกครั้งเลยที่มาเที่ยวเชียงใหม่เพราะว่าอ่าเพื่อนๆที่กรุงเทพชอบกินแคบหมูไส้อั่ว
เออคือเราจะมาซื้อก่อนกลับ
น้ำพริกหนุ่มใช่เราก็จะมาซื้อที่นี่
แต่อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยที่แบบมาเดินมาแบบว่า
มาเดินกินใช่
นี่ก็จะหมูหมักลองไหมล่ะ
ก็ดูน่าจะปิดแล้ว
ปิดแล้วยังเจ้า
เช้า
ขอบคุณเจ้าเอ้ย
ว้าว วู้ให้เยอะมาก
ขอบคุณค่ะของสาวเส้นหมี่ดูโอ้โหเยอะมากนี่เท่าไหร่คะคุณแม่ สามสิบห้าบาท นี่เอาจริงในกรุงเทพอะไม่ค่อยมีราคานี้แล้วนะ
อืม
สามสิบห้าบาทดูดิ
เยอะมาก
โคตรเยอะเลยอะ จริงๆร้านนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน list ที่สาแบบทำการ research มานะแต่ว่าสาเดินผ่านแล้วสาเห็นเออก็เลยลองเข้ามาชิมแล้วคุณแม่เปิดมาสามสิบปีร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักกาดหลวง
อืม
เลิศ
คือน้ำซุปอร่อยกลมกล่อมมากนี่ไม่ได้ปรุงเลย
รอรอรอ ลูกชิ้นลองลูกชิ้น
อร่อยจริงอร่อยมาก
อืม ลูกชิ้นอ่ะหอมนุ่ม หอม หมูหมักดีเนาะอืม อืม อร่อยเหรอ
ๆอร่อยมาก
อืมอืมสามสิบห้าบาท ถูกแล้วแบบว่าได้เยอะมากดูดิ ได้เยอะมาก
แนะนำเลยแนะนำร้านนี้อร่อยจริง
จริง
แล้วให้เยอะมาก
ใช่ ดีอ่ะ ผมว่าคุณคุยแล้วกัน อืม ร้อน แล้วคุณป้าปิดสองทุ่ม มาซื้อกลับบ้านกันได้นะ เดี๋ยวเรากลับไปบอกแม่ ว่ามีร้านนี้ในกระหลวง
จริง
เรากินร้านแรกเสร็จแล้วเออก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมักกาดหลวงสามสิบห้าบาทอร่อยมากซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเดินไปถนนช้างม่อยอือชองเสง
กินมาก No อื้อช่างเซ้ง
เอออือช่างเสงน่าจะอยู่ตรงนู้นไปโอเคไปร้านที่สองกันเลย มาถึงแล้วค่ะ
นี่จะบอกว่ามาร้านนี้แล้วนึกถึงอาจารย์ยอดมาก
ใช่เพราะว่าเธอชอบ
เพราะอาจารย์ยอดชอบมากนี่นี่
เอ อก็คือ ขนมไข่อ่ะก็เป็นสิ่งที่เป็น signature ที่ดังแล้วแต่ว่าครั้งเนี้ยไม่รู้ว่าขนมเปี๊ยะอ่านถูกไหมเออ
ใช่ขนมเปี๊ยะอร่อยมากคือมีหลายไส้มากเลยนะถั่วเหลืองถั่วดำฟักทองเนี่ยไส้ฟักไส้ไข่เค็มไส้รวม
เออ อืม ดีเนาะ
ใช่อาจารย์เลือกชอบมากเลย
ร้านนี้ร้านนี้อร่อยจริงคือจริงๆอ่ะเราต้องกินของคาวของคาวก่อนแล้วก็ตกของหวานปะ
ไม่เป็นไรเรากินได้หมดแล้วนะกิน
กินนะขั้นกินขั้น
ใช่กิน
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินของคาวอีกก็ไม่เป็นไรขั้นได้ขั้นได้มีคาวอีก
อ๋อเดี๋ยวมีครับได้ก็กินข้าวหวานข้าวหวาน
คาวหวานคาวหวานคาวหวานคุณที่ร้านอ่านว่าอะไรคะคือเนี่ยหนูทะเลาะกันว่าร้านอ่านว่าอะไร
ข้าวหวาน
หรือช่างเสง
อือช่างเสง
แปลว่าอะไรคือ
ช่างเสง
อืออือช่างเสงใช่ไหมคะ
ช่างเสงเซ็ง
ช่างเสง
เซ็งของ
อ๋อ
อ๋อ
เออช่างเซงอุ้ยมีของขายเยอะมากเลยนะคะ
เออ อืม ใช่อร่อยอร่อยทั้งนั้น
อืมของเยอะมากซึ่งของส่วนใหญ่อะทำเองหมดเลยหรือเปล่าคะ
ทำให้หมดเลย
ดีนะแต่ว่าสารู้จักไม่กี่อย่างใช่
นี่อะไรนะคะอันนี้อะไรนะขนมโกนี่ขนมโกนี่รู้จัก
อ่ะขนมโกขนมโกรู้จักเมื่อกี้แหละทำเป็นอุ้ยรู้จัก โอเคงั้นวันนี้เนี่ยหนูรับขนมไข่ค่ะคุณพ่อขายยังไงคะ
อ่าถุงละถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาท มีกี่ชิ้นคะ
สองชิ้น
สิบสองชิ้นตกชิ้นละแปดบาท <laughs> คุณเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ยขออนุญาตชิมต่อหน้าพี่แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยไหมคะ หรือว่าเรากินฟรีไปเลยไหม
แล้วก็กลับเลย หอมมาก อร่อยชิมชิมชิม
โอเคมาเริ่มชิม
ถามลงโดนด่าแน่ชน
แก๊ก
อืม
เนื้อข้างในอ่ะแน่นเนาะ
อร่อย อืม
เนื้อแน่นแล้วก็ กลิ่นหอมอืมไม่ปกติอ่ะถ้าทำแบบว่าถ้าทำไม่ได้เซียนหรือไม่ได้โปรจริงอ่ะมันจะเหม็นกลิ่นไข่มันจะคาว
อืม
อันนี้ไม่มีนะ
ค่ะ
อืม
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยมากอืมอร่อย
อร่อย
ยี่สิบบาทเองนะมากันได้มาซื้อกันได้ก็ซื้อนอกเหนือจากนี้
แนะนำเลยขนมเปี๊ยะอร่อยมาก
มีขนมเปี๊ยะอีกยังมีแบบขนมโกคือคือขนมโบราณเยอะมากอร่อยมากเลยก็ใครที่มาเชียงใหม่เนี่ยก็มาซื้อกินได้อร่อยจริงเฟิร์มลีน่า
ข้าวฟ่อ
สา ไป
เป็นไรเป็นไร
โอ้
กูเต้นไม่ได้
ไปไปออกรายการไปเลยร้านที่สามเป็นร้านที่สามก็คือร้านตือคาโคช้างอ้อย
โอเค
ซึ่งอยู่หลังร้านของคุณลุงเลยเออ
อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ชอบมากร้านนี้ไปกินบ่อย
คือแบบอยู่ละแวกเดียวกันเลยเออคือร้านนี้เนี่ย
นี่นี่นี่เออคนเยอะ
เขาคือเขาคืออะไรทอดนะฉันอะไม่เคยกินดอกบอกคุณผู้ชม
เต้าหู้เต้าหู้ทอด
คือเต้าหู้ทอดใช่ปะที่ชอบกินคือใครรู้ไหม
อาจจะต้องสั่งไว้
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแต่แดติ๊กตอกสองสามแม่แม่ชอบกินมาก
แต่ ตองกันหนึ่งสองสาม แม่ ซื้อไปฝากแม่ด้วย
แล้วทำไมไม่พาแม่มา
ไม่ไม่ กินเหล้าไปให้แม่ดูว่าเราได้กินแต่แม่ไม่ได้
กินแล้วเราได้กินเพราะว่าแม่มาเราจะเสียเงินดึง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 เดี๋ยวเรารอคิวก่อนแล้วกันเพราะว่าคิวเยอะมาก First time ในการกินตือคาโค
ตือคาโคอย่าไปบอกใครว่าตู้หูนะอายเขา
อ๋อแล้วใครบอกว่าเต้าหู้
ไม่รู้
แม่ แม่ก็คือไม่รู้จริงเนี่ยแม่ไม่รู้จริงด่าแม่ออกกล้องเลยฉันขอกินน้ำจิ้มมันก่อนอ่ะ
เออ
น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มคือหวาน
อืมอร่อย
อือหือ
ซื้อไปซื้อไปให้แม่ไหม
อืมเดี๋ยวคุยกับแม่ด้วย
อืม
อืม อร่อยมาก คือคาโกมากินกันได้นะคะที่กาดหลวงชิ้นละห้าบาทโคตรถูกสุดยอดนะ
Confirm
สา
confirm
ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินทางไปร้านที่ เซโฟค่ะ อันนี้ร้านข้าวต้มกระดูกหมูเยาวราชใช่ไหมคะ
นี่มากันเลย
นี่ ลองค่ะสั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย ข้าวต้มกระดูกหมูเนาะ
Yes.
โอเคเพราะว่าจะเป็น signature ของเขาเราสั่งหนึ่งพอนะเพราะเราหิวแล้วเดี๋ยวถ้าได้อาหารเราจะมาชิมให้ดูเลย มาจ้ะจะมาชิม
ชิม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 
ชิมน้ำก่อนนะ
อืม
น้ำไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อร่อย
น้ำคือเข้มข้นมาก
ชอบกลิ่นพริกไทยอ่ะ
อุ้ยกระดูกหมู อร่อยมาก
ร้านคนเยอะมากเลยคนเข้าออกตลอด
อืม
อืม
อืม อืมร้อน อืมหมูอร่อย ดีนะ
Confirm
นี่เหรอ
Confirm
อร่อยมากมากินกันได้นะจ๊ะ มาถึงแล้วเฮ้ยทำไมมาเร็วอ่ะ
มากินของฟรีอะไรที่ฟรีเราต้องกิน
อ่ะก็คือร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ห้าแล้วเออก็คือเป็นร้านที่ว่าเป็น
อืม
signature ของร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะว่าทุกเมนูราคา
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทจริงไหม
จริงทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกเมนูเลยเหรอโอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปสั่งดูเนาะไปร้านที่ห้าไปกัน
ไปค่ะ ไปกันอุ้ยโทษโทษโทษ
ไป ก็คือร้านสุดท้ายเอ้ยสองคนเนี้ย
อร่อยจนตาย
กินอิ่มไม่พอกินฟรีแล้วไม่ทำงานอีกอ่ะ จากร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะเดินมาไม่ไกลเลย เยอะมากสวัสดีค่ะคุณพี่ signature ของร้านคืออะไรคะ
มันจะเป็น ทับทิมกรอบมะพร้าวกะทิค่ะ แล้วก็จะใส่ในน้ำกะทิค่ะ
โอเคเอาสักเอา signature เอาสัก feature เอา signature หนึ่งค่ะ โอเค ก็ขออนุญาตสั่งหนึ่งพอเพราะว่าเราอิ่มมากน้องวันนี้เราอิ่มกันมาก
อิ่มมาก
เออคืออันนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้วเป็นของหวานชื่อว่าร้านขนมหวานช้างม้อย แล้วอันนี้ก็คือ signature ของร้านนะคะ ก็คือทับทิมกรอบกับแอนเดส
เท้า
มะพร้าวชิมเลยแล้วล่ะ
ใช่
อืม มะพร้าวอร่อยมากสดชื่น
อืม อร่อย อันนี้คือน้ำกะทินะคะหอมกะทิมาก
อืม ทับทิมเขาอะมีความแบบนุ่มอะนุ่มแล้วกรอบในอะ อร่อย แล้วมีสิ่งที่เจนนี่อยากกินก็คืออะไร
นมปอเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม
ไหนลองดิ
อันนี้อร่อยมากจริงๆ
จริงเหรอ
อืม
แปดสิบบาทเหรอ
คืออันละยี่สิบอะ แต่มันอร่อยมาก
อืม สั่งกลับบ้านเลยอร่อยมากอร่อยมากแต่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนอันนี้อร่อยมากทุกคนปอเปี๊ยะไส้ลาวาคือ คุณต้องกินอ่ะถ้าอันนี้ไม่อร่อยให้มาถีบหน้าลีน่าเลย
ใครสั่ง อ้าว
ใครสั่ง
อ้าว
ก็คือวันนี้เนี่ยเราพามากินที่กาดหลวงกาดหลวงตลาดวโรรสกาดได้หมดเลยอ่ะก็คือเป็นหกร้านในตำนานซึ่งจริงๆอ่ะแต่กาดหลวงอ่ะมีร้านอร่อยอีกเยอะมากแต่วันนี้เนี่ยเรามาวันอาทิตย์แล้วบางร้านเนี่ยปิดอ่ะอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยก็สำหรับเพื่อนๆถ้าใครมาเที่ยวกาดหลวงเนี่ยแล้วเจอร้านไหนหรือแบบอยากแนะนำร้านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจสาแก่ใจด้วยนะคะเป็นเพจที่ไม่มีอะไรแต่มีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไร โอเคพรุ่งนี้เนี่ยลากันแล้วสวัสดีค่ะ
แต่สรุปมันมีอะไรหรือไม่มีอะไร
เฮ้ยเราต้องปิดด้วยภาคเหนือเราต้องปิดด้วยพูดเหนือดิเราเป็นคนเหนือ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า